นี้ก็นะครับ จะพามาดู สาย มูกันหน่อยนะครับก็คือเป็น สายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะนะครับ ตอนนี้ เป็นต้นขนุนนะครับ ต้นขนุนนะครับ เขาเรียกว่าต้นขนุนตายพายนะครับ ก็คือคำว่าตายพายนี่คือก็คือตายเองนะครับ นะครับก็คือไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มีการ โค่นการฆ่านะครับของเจ้าของนะครับก็คือเขา หมดอายุนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มาดูว่า ตัวนี้เรามาเก็บนะครับเขาเรียกว่าคดนะครับ นะครับคดขนุนนะครับคดขนุนตายพายนะครับ อ่า ปกติคดขนุนเนี่ยก็ ก็ถือว่าดีแล้วนะครับในในสายของ อ่า เครื่องรางนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นคดขนุนตายพายนะครับ ก็ยิ่งจะเพิ่มนะครับ เอ่อ เรียกว่าเพิ่มอะไร นะครับเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกนะครับ นะครับ นะครับลูกลายนะครับ เป็นคดนะครับ นะครับ เป็นคดเป็นคดเลยนะครับ นี่นะครับอ่ะ ตัวนี้น่าจะใช่อีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะครับ ใช่จริงๆด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ใหญ่ นะครับยังไม่ใหญ่ยังไม่สวย นะครับ นะครับ แล้วก็ผมเห็นแวบๆอีกอันหนึ่งน่าจะตรงนี้ ใช่ไหม ใช่นะครับแต่ว่า อันเล็กนะครับ ครับ นี่คือคด นะครับ คดขนุนนะครับ นะครับ น่าจะมีแค่นี้นะครับ อ่านี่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  น่าจะอีกสามสี่อันนะครับ นี่ ก็นี่อีก โอ้เยอะนะครับเยอะแล้วเยอะแล้ว อ่ะ เอา มาก็ <laughs> ตัวนี้แกะยาก แกะยากตัวนี้แกะยาก อ่ะนะครับอุปกรณ์หาอุปกรณ์ช่วยแป๊บหนึ่งครับ นะครับ ถือว่าได้มาละ หักหน่อย โอเค ก็ไม่ได้หา ง่ายเท่าไหร่เนาะนะครับ การหาคดเนี่ยก็ว่าหายากแล้วนะครับ แต่ว่าต้นนี้คือ ขนุนตายพรายนะครับ นะครับ คือ ความหายากก็จะหายากขึ้นไปอีกนะครับ โอเคครับ ก็ผมก็ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็จะเก็บไว้นะครับ น่าจะ เก็บไว้นะครับเก็บไว้ให้ลูกหลานนะครับ ก็ น่าจะแบ่งๆกันไปนะครับสำหรับ ลูกหลานนะครับ หายากมากนะครับ หายากมากบอกเลยนะครับ โอเค ครับผมก็ขอ จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรื่องสรรพคุณเดี๋ยวยังไงก็ ไปค้นดูใน อ่า YouTube หรือว่าใน Google ได้นะครับว่าสรรพคุณเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ